คือธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาขอย้ำอีกหนึ่งว่าธรรมะก็คือธรรมชาติเป็นของที่ เฮา กินได้ใจได้ นั่งได้นอนได้ เอาไปปฏิบัติได้ทุกอย่าง เหมือนกับธรรมชาติที่ออกมาเป็นผักเป็นไม้เป็นต้นปูต้นป่าเป็นแร่เป็นธาตุเป็นหินเป็นดินถ้าเฮาจ้างใจเอามาประกอบอาชีพทำให้คนร่ำรวยได้เพราะธรรมชาติเฮาจะเป็นคนบดีก็เพราะฝืนธรรมชาตินั่นเองคุณธรรมนี้จึงมีความจำเป็นเพิ่นฮ้องกันว่ามนุษยธรรมคือธรรมของมนุษย์ธรรมของคน คนถ้า บ่มีศีลมีธรรมเรียกว่าฝืนธรรมชาติขวางโลกลู่กระเป๋าฝรั่งทำร้ายฝรั่งทำร้ายนักท่องเที่ยวลักกระเป๋าเปิ้นลักครัวเปิ้นอันเนี้ยเป็นข่าวที่ทำให้คนเจ็บอกเจ็บใจ ขนาดรถจนคนสี่คนห้าคนยังบอกเป็นข่าวบ่ตุกใจต่อใดตุกใจคนเปิ้นลักกระเป๋าย่องเบากระเป๋าอย่างโมเนี้ย มันทำให้ขายหน้าขายตาทำให้ ตั้งบ้านตั้งเมืองบ่ม่วนใจเออ อันเนี้ยตุลุงจึงได้นำมาเสนอกูเจ้ากูเจ้า เพื่อให้ พี่น้องเฮาทั้งหลายได้ปากันจำศีลได้ปากันกินกันตานฮักษาศีลฮักษาทานไว้เพื่อให้ประดับประดาในชีวิตปีนี้เป็นปีที่เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั่วประเทศปากันยินดีอกดีใจพระสกนิกรต่างๆดีใจเนื่องจากว่าพระเจ้าแผ่นดินของเฮาครองราชสมบัติมานานถึงหกสิบปี สี่รอบ สิบสองห้าหกสิบม่วนอกม่วนใจจะปากันเฉลิมฉลองแต่ว่าถ้ามีอย่างคัดข้องหมองใจเนี่ยมันบ่ปลอดโปร่งทำให้ บ้านเมืองเดือดร้อนตัว ก็บ่ค่อยสบายใจตุลุงจึงได้นำเอาพระธรรมคำสั่งสอน มาเสนอกูเจ้ากูเจ้า เพื่อจะให้คนเฮานี้รักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้ เว้นไว้เหี่ยพ่อง เปิ้นว่าปล้นธนาคาร โลกนี่ก็ดี ไปลักกระเป๋าฝรั่งก็ดีมันมีโทษขายหน้าขายตาเต้าเดียวกันโปรดปล้นธนาคารโลกนี่ก็คนถึงโลกเนี้ย จะชะงักไปหมดเงินหายไปหมด บ่มีที่อุ่นอกอุ่นใจบ่ได้กินดอกได้กินเบี้ยหยังไปทำลายเหมือนกับคนเอา ยาพิษไป ละลายแม่น้ำตั้งต้นน้ำป่าตั้งตายตั้งป่ายตายหมดหมู่นี้เป็นต้นเพราะอาศัยว่าคนที่บ่มีศีลมีธรรม ไปทำลายเห็บประตกประเสียงปูปลากุ้งหอยนิ้วเนียงบ้านเฮาเคยกินเคยปลาสลากปลาขาวป๊อกปลาเสด็จหมู่นี้บ่ได้กินกันแล้วเพราะว่าไปเบื่อแต่ต้นคนบดีไปเนี้ยคือสัตว์สิงสารสัตว์ตายของเก่าของแก่ก็เลยบ่ได้กินกันได้กินปลาไทยพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ปลาตะเพียนกาปลาหยังกาหมู่นี้เป็นต้นว่าก่อนที่จะได้ดำเนินรายการนี้จะได้นำเอากำโบราณ กำบะเก่ากำเก่านะเอามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังและแปลเป็นคำสั่งคำสอนมีใจความว่าจะได้กำบะเก่ามีแถมบทหนึ่งว่าหญ้าปากคอกใครมีปากกามีดินสอก็โจดไว้เนอะไว้สอนลูกสอนหลานพ่อแม่เอาไปสอนลูกสอนหลานครูบาอาจารย์เอาไปสอนลูกศิษย์ลูกหา พระสงฆ์ครูบาไปสอนพ่อออกแม่ออกเพื่อจะได้รับความรู้ในต่อต่อกันไปหญ้าปากคอก คือหมายความว่าอย่างใด คอกนี้เป็นที่ขังงัวขังควายไว้เอาไว้ในแหล่งในคอกล้อมคอกเอาไม้ล้อมไว้เหี่ยบ่ฮื้อมันออกไปหากินเมื่อค่ำเมื่อคืน คืออยู่ด้วยกันหั่นแถมอย่างหนึ่งกัน สัตว์ร้ายเป็นต้นว่าเสือนี่กา จังมาคบงัวคบควายเอาไปกินอ่าเสือขี้ปุ่มนี่เสืออย่างมูนี่แต่ก่อนเปิ้นล้อมคอกไว้อ่าที่ว่างัวหายล้อมคอกไปขาไปล้อมมะลุน งัวพอหายควายพอหายไปแล้วแล้วก็หญ้าปากคอกนี่คือหญ้าอย่างใดปากคอกนี่ก็คือประตูคอกนั่นเองงัวควายมันบ่กินหญ้าปากคอก มันออกคอกไปแล้วเหยียดยัดกันออกมันมุ่งไปกินหญ้าที่อื่นปุ่นความจริงหญ้าที่ปากคอกเนี่ยหญ้าจัดงามเพราะมีปุ๋ยจากมูลจากขี้งัวขี้ควายงัวควายบ่กินกันไปกินหญ้าที่อื่นปุ่นหญ้าที่อื่นปุ่น หิมคอกนี่บ่กินสักคำอันนี้เปิ้นอุปมาเปรียบเทียบว่าคนเฮา วัฒนธรรมประเพณีในบ้านในจองมีอยู่เบาไปเอาประเพณีของคนอื่นมาใช้ แล้วก็ทำให้ปฏิบัติบ่ถูกบ่ต้องกัน เครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวบ้านเฮามีนุ่งง่าย ใจง่าย อย่างเตียวสะดอเนี่ยเตียวสองหน้าเนี่ยบ่ต้องไปซ้อมไปกำเนี่ยนะบ่กองเปียได้ก็ติ่นเขายัดละ บ่เป็นอันใดเป็นตั้งหน้าบ่เป็นตั้งหลังละง่ายตัว ง่ายตัวเสื้อก็เหมือนกันง่ายตัว แต่เฮาบ่นุ่งบ่ย่องกันอันนี้เปิ้นว่าหญ้าปากคอกอาหารการกินการซ้อว่าหากินตามบ้านเฮานี่ก้ารถก็บ่แปงบ่ซ้อหาว่าราคาถูกไปซ้อติดแปงแปงปุ่นก้าของเงินมันก็ถูกรายได้มันได้นักแต่ก้าของเงินมันถูกบ่ซ้อว่าหากินไปหากินที่อื่นปุ่นปากันไปยืมเงินยืมทองขายให้ขายนาปุ่นไปทำงานต่างประเทศปุ่นซาอุกาอย่างกาเออ ปิกมาเมียเอาผัวใหม่เห็นละ ที่เขาว่ากำไปเสียนาขายนาเอาเงินไปกำมาเสียเมียบ่ได้อย่างสักอย่าง กำป่าสองมือ มือก็ดีกำป่า มือหนึ่งก็ดีกำมือหนึ่งก็ดีกำ มือหนึ่งก็ห่วงเมียมือหนึ่งก็ห่วงทรัพย์สมบัติปิกมา ถืออย่างใดบ่ได้อย่างสักอย่างอันนี้เปิ้นฮ้องกันว่าหญ้าปากคอกหญ้าปากคอกพิจารณาเหียก่อนวัดของตัวเนี่ยอยู่แม้วัดนั้นบ่ไปไปปุ้นที่ไหนที่เบาปุ้นอ่าเปิ้นว่าเป็นทุเจ้าศักดิ์สิทธิ์ทุเจ้าอย่างสปะสะปืน ไปเมื่อลุงมาก็กินแหนง อันนี้เป็นต้นเอ่อวัดเฮาบ่พัฒนาไปพัฒนาวัดเปิ้นบ้านเฮาบ่พัฒนาไปพัฒนาบ้านเปิ้น ไอ้อย่างหมูนี่เป็นต้นหญ้าปากคอกบ่กิน ไปกินหญ้าที่อื่นที่ไกล อ่าวัดของเฮาก็มี บ่พัฒนาไปพัฒนาวัดอื่นบ้านของเฮาก็มี งานการของเฮานี่บ่ช่วยไปช่วยที่อื่นพุ่น วัดมีหิมเนี่ยเนี่ยอย่างเมื่อใดก็ได้ตายเป็นเหม็นเน่าก็ยืมเข้ายืมของยืมครัววัดเนี้ย เวลามีการมีงาน บ่มาช่วยไปช่วยวัดเปิ้นพุทธอันนี้ห้องว่าหญ้าปากคอกพิจารณาเหียทีทีก่อนเฮาอยู่บ้านนี้ไปเป็นหน้าเป็นตาบ้านอื่นแล้วบ้านนี้ไปหันก็ใส่จะคิดว่าอย่างไรบางที ที่อื่นมีการมีงานไปแจ้อยู่หั่นสองวันสามวันวันค่ำคืนหุ่งที่นี่มีการมีงานอ้างสะปะสะปืนบ่ว่างบ่ได้มาบ่ได้ช่วยอย่างกันวัดพระเจ้าตั๋วบ่ไหวไปไหว้พระเจ้าเปิ้นอันนี้ก็อย่างเดียวกันปัญหาหญ้าปากคอกบางสิ่งบางอย่างเฮาแก้ได้คนเดียวเฮาบ่แก้ ไปขอคนอื่นแก้ไปปรึกษาหารือเปิ้นหมู่นี้เป็นต้นอย่างที่ตุลุงเคยนำมาอู้ว่ามีป้าคนหนึ่งเลี้ยงเป็ดไว้แล้วก็ใกล้ๆบ้านนั้นมีทนายความเปิ้นอยู่ตัวหั่นใกล้กันบ้านใกล้เฮือนเคียงกัน วันหนึ่ง ป้าคนนี้เลี้ยงเป็ด แล้วก็ทนายก็เลี้ยงหมา มาทนายความไปพบเป็ดป้าคนนี้ ป้าคนนี้หันหมา พบเป็ด เป็ดตายแล้วก็ติ้วเข้าไปบ้านทนาย ทนายถามว่าป้าเอาเป็ดมาอย่างใดเนี่ยจะปรึกษาหารือกันว่า สมมติว่าหมาแอบ หมาเปิ้นเนี่ยมาคบเป็ดป้า แล้วป้าจะปรับได้ก่อน ทนายเปิ้นก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดพอมาตราใดมาตราใดโอ้ปรับได้กับป้า เพราะหมานี่เป็นสัตว์เลี้ยงลง หมานี่สัตว์เลี้ยงเปิ้นเลี้ยงหมาของเปิ้นเปิ้นบ่พ่อบ่กอยของเปิ้นแล้วเปิ้นมา มา หมาเปิ้นมาคบเป็ดป้านี่ปรับได้กะ ป้านั่นก็เลยว่าเออก็เดี๋ยวถ้าปรับได้ป้าจะปรับทนายโหไปปรับผมมีหยังมาทนายเนี่ยไปคบเป็ดป้าเนี่ย แล้วป้าจะเอาตัวใดอ๋อ ป้าจะเอาร้อยทนายก็อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วมาปรึกษาหารือกันแล้ว ก็เลยเสี่ยงให้ป้านั้นร้อยติ้วติ้วเป็ดไปด้วยแหมก็หาพระราชพระเลศลูกทนายว่าป้าป้าฟังไปเถอะ ป้ายังไม่ได้เสียตังค์ให้ผมเถอะโอ้เสียตังค์ก้าอย่างทำมอก็กล้ามาปรึกษาทนายความเนี่ย ป้าก็ได้เกินไปแล้ว กล้าปรึกษาทนายความเนี่ยจะต้องเสียเสียอย่างหู คนว่าเสียภาษีเสียนั่นเสียนี่ เขารัฐบาลจะปรับป้าตัวใดอ่ะโอ้ปรับสองร้อยกันเด้อ ความความจริงนี่เปิ้นห้าร้อยก่อน แต่ป้านี่อยู่บ้านใกล้เคียงเคียงบ่ได้เอาเอาสองร้อยพอละแล้วเป็ดนี่ก็ต้องยึดป้าก็เลยบ่ได้อย่างสักอย่าง เป็ดก็ถูกยึดไปแล้วยังบ่พอถูกปรับแถมสองร้อยได้ที่ทนายมาร้อยของตัวเก่าแถมร้อยหมดเรื่อง มาได้อย่างสักอย่าง ยังบ่พอเสี่ยงไปแถมร้อย ถ้าเอาเป็ดมากินเนี่ยต้มกินเนี่ยแล้วก็แล้วไปบ้านใกล้เฮือนเคียงกันบ่ปรับบ่ใหม่กันมันก็แล้วไปละ อันนี้ฝากกับพี่น้องทั้งหลายไว้กูเจ้ากูเจ้าเนี่ยที่มีคนโทรมาบอกว่าโทรศัพท์มาบอกว่าตุ๊ลุงอู้ถูกอู้แม่นแล้วก็ได้ใจความตีม่วนตัวก็เป็นแบบเนี้ยนำมาเสนออู้ก็จ้า บ่วย เป็นถ้อยเป็นกรรมดีเข้าใจง่าย เมื่อตะวาวันซืนก่อนซืนนั้นได้นำเอากรรมที่ว่า ทศพิธราชธรรมคือราชธรรมสิบประการพระเจ้าแผ่นดินเปิ้นต่างบ้านต่างเมืองมาแอวบ้านเฮาเมืองเฮาแต่ที่เปิ้นจะอวดจะอ้างมีน้ำไหลมีไฟสว่างมีตึกรามบ้านช่อง เออเปิ้นบ่อวดสกรรมไปอวดพระเจ้าแผ่นดิน มีความอ่อนน้อมอ่อนโยนจกับเจ้าบ้านช่วยเหลือเจ้าบ้านกู้สล็อกออกแอกแปลงเขื่อนกั้นน้ำฮือกินฮือใจกู้อย่างดินน้ำไฟลมพระเจ้าแผ่นดินช่วยเหลือเจ้าบ้านเพราะพระเจ้าแผ่นดินนับถือพระพุทธศาสนาบ่แอกบ่เบ่งท่า ผู้ที่นับถือพุทธศาสนานี่ทำให้คนเฮาเป็นคนมีทานมีศีลมีจาคะอ่าแล้วก็มีความซื่อตรงมีความอ่อนน้อมอ่อมน้อมถ่อมตนแล้วก็มีความอ่อนโยนดังได้เสนอไปแล้วสี่ห้าข้อแล้ว ว่าทานคือการให้ศีลคือการ สำรวมกายและวาจาปริจาคะคือการบริจาคและอาสวะคือความซื่อตรง ข้อที่ห้ามัทวะคือความอ่อนโยนวันนี้จะต่อข้อที่หกข้อที่หกว่าตะปะ คือตอเต่ากับปอปาสระอะ แปลว่าตะปะ ตะปะนี่แปลว่าความเพียรเครื่องเผากิเลสตะปะนี่นะฤาษีกาดาบทต่างๆนี่ก็ฮ้องว่าผู้บำเพ็ญตะปะบำเพ็ญ อ่าตะปะนี่มีความเพียร เครื่องเผากิเลสจะได้เมตตาเวลากับท่านทั้งหลายอธิบายให้ฟัง กิเลสคืออะไรอย่างกิเลสนี่เป็นภาษาบาลีถ้าแปลเป็นไทยว่าเครื่องเศร้าหมอง เครื่องนี่หมายถึงวัตถุใดวัตถุหนึ่งอันใดอันหนึ่งที่ทำให้มันเศร้ามันหมอง อย่างเล็กอยู่ดีๆเนี่ย ลักสนิมมาติดอันเนี้ยเพราะลมกาเพราะน้ำกามาถูกเหล็กอันนั้นเป็นเครื่องของมันแล้วมาเผา เหล็กน่ะมันเข้ามันเข้าเป็นสนิมเป็นขี้เมี่ยงไปมันไปมันไปเหล็กบ่มีละขี้เมี่ยงเข้าหูบหมด ตะปะนี่ตะปะนี่คือความเพียรเนี่ยเป็นเครื่องเผากิเลส เผาความเศร้าความหมอง อันใดพ่องที่นั้นมันจะนำความเศร้าความหมองมาสู่ตัวเอง ทำให้เราเครียดกึดหนักอันนั้นพระเจ้าแผ่นดินเปิ้นพยายามหาเครื่องมาเผากิเลสนี้มีความเพียรบ่ฮักไผนักบ่จังไผนักลูกก้าวเต้าเกิดมามีเต้าใดเลี้ยงหมดพ่อกอยหมดส่งเข้าห้ำส่งเข้าเฮียนแนะนำวิธีการต่างๆเข้าสังคม ไปที่ไหนก็ไปโตยกันเป็นหมู่ตึงครอบครัวบรมวงศานุวงศ์เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ดังที่เฮาได้ยินกัน ถ้าเจิญพระราชาก็ราชินีก็ต้องเสด็จตามเพื่อเป็นการพ่อกอยกันดูแลกันผัวไปโฮงยาเมียไปเฝ้าเมียไปโฮงยาฮือลูกฮือเต้าไปเฝ้า บางทีก็ผัวเฝ้า อ่าตุลุงไปหันที่โรงพยาบาลมีป้อออกหลายคนไปฟอกเลือดด้วยกัน ให้นำมาเป็นตัวอย่าง ถ้าผัวไปเมียก็ไป ถึงเวลาคาบเข้าเมียไปเสาะซื้อ เอามาป้อนผัว อันนี้เรียกว่าครอบครัวที่อบครอบครัวที่พยายาม เผากิเลสต่างๆให้มันหมดมันหายไปเพราะคนเป็นพยาธินี่ต้องการความอบอุ่นจากหมอจากพยาบาล ไปตักไปตออย่างน้อยหมอก็ใจดีเอ่อคนป่วยก็ใจดีมาลูบมาซ้ำมากำทำซ้ำใจดี อันนี้เปิ้นฮ้องกันว่าความพยายามความเพียรเผากิเลสมันนอกจากเจ็บตั้งร่างกายแล้ว ยังบ่ปอมาเจ็บตั้งใจแถมบ่มีไผมาเฝ้ามาไปเวลากินก็ยากลำบากลำบนที่นำมาพูดถึงคณะนี้ก็เพราะเหตุว่า ในหลวงเปิ้น ทำเป็นตัวอย่าง เพื่อเฮาหูเฮาหันมันเป็นการเผากิเลสผัวไปเสาะว่าหากินตั้งนอกบ้านนอกจอง เพื่อเอามาเลี้ยงครอบครัวเมียก็พยายามฮื้อกำลังใจ บ่นอกอกบ่นอกใจ เขียนจดหมายไปหาพ่องโทรศัพท์ไปหาพ่อง บ่ละบ่ขว้างกันมีความเพียรความพยายามในหลวงเปิ้นเผาพยายามเผากิเลสคือความเศร้าหมองบ่มีบัวจำบ่มีน้ำคุณกับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เจ้าบ้านเจ้าเมืองตี้บ้านตี้จองของตี้เปิ้นเอาถวายก่อฮับ โอนโฉนดโอนอย่างฮื้อก่อฮับเมื่อมีคนต้องการจะเอาแปลงอย่างก่อบริจาค บ่ไปลู่ที่บ้านจานส่วนของไผ บ่ไปทำให้ไผเดือดร้อน นอกจากบ่ฮื้อเดือดร้อนนั้นยังอุปการะเลี้ยงดูพ่อกอยแถมเช่นชาวเขาชาวดอยอย่างหมู่เนี้ย ตี้ตางอย่างต่างๆเอากันว่าเจ้าหน้าที่มีหน้าที่โดยตรงแต่ทำการทำงานเรื่องน้ำกับเรื่องที่ดินกับ บ่เคยสังเกตเตื้อเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มาปะเข้าใส่มีโครงการหลวงกั้นเขื่อนไว้เก็บน้ำไว้เป็นตี้เป็นตี้ เจ้าหน้าที่ของเฮา ทำงานเป็นวันเป็นวัน บ่ได้เผากิเลส คือมันแล้วไปเหี่ย เอาง่ายๆอย่างใกล้ๆวัดตุลุงเนี่ยมีห้วยตึงเท่า อยู่กับหันเจนใดเจนเบาน้ำห้วยตึงเท่า ถึงหน้าน้ำมาก็ไหลท่วมบ้านท่วมจองเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เปิ้นเสด็จประพาสเปิ้นมาเอี่ยวมาหันแปลงเขื่อนไว้ ทำให้คนในบ้านในจอง ได้ทำให้ทำสวนเปิ้นปลูกอันใดก็ได้ปลูกโดยเปิ้น และยังบ่ปอมาขออยู่เปิ้นก็แบ่งปันให้อยู่เสาะว่าหากินป่าก็ได้กินปูก็ได้กิน คนมาแอวก็ได้ตั้งร้านอาหาร ขายของกินของว่างให้เจ้าบ้านเจ้าเมือง อันเนี้ยมีความเพียรเพื่อจะเผากิเลส กิเลสอันแน่นอันหนา น้ำมันไหลไปผ่านไปก็มีสาระมีประโยชน์เปิ้นกับปลาเปิ้นก็มากั้นเขื่อนไว้เก็บน้ำไว้เจ้าบ้านเจ้าเมืองได้กินของเปิ้นได้อยู่ของเปิ้น ห้วยแม่ห้องไข่ เป็นป่าเป็นอะไรอย่างฮะอยู่หั่นเจนใดเจนเบามาละ มันมีไผกึดไผล่ำเปิ้นก็มากึด ที่ดอยสะเก็ดมีปูมีปลากินเจ้าบ้านเจ้าจองได้ทำการทำงาน ได้ยินข่าวว่ามีเผียวนกยุงนกยางพุ่นไปผสมจุ่มนุมกันที่หั่น พยายามเผากิเลสมาเหมือนกับคนธรรมดาเฮา เพราะคนธรรมดาเฮามีธรรมแต่บ่ได้ปฏิบัติ แทนที่จะมีความเพียรเผากิเลสปปฏิบัติตามตปะ บ่มี มีแล้วมีแถมเอาแล้วเอาแถม ได้แล้วได้แถมหันแก่ตัวหันแก่ได้ ยังบ่พอสร้างกิเลสเนื้อแถม บ่เผาบ่ผานเปิ้นจะปฏิบัติอย่างนี้ขยะขี้เหงื่อตามบ้านตามจองมันลุงลังเปิ้นขอให้คัดขยะเหีย แล้วก็เอาไว้เป็นที่เป็นที่ถึงเวลาเปิ้นจะเอา อันใดดีเผาเปิ้นก็เผาอันใดบ่ดีเผาก็บ่เผาอันนี้บ่คัดบ่แปลงให้เปิ้นสักอย่าง น้ำกุกน้ำแกงอย่างไม่กั้นนอนเพื่อพระเพื่อพระเราให้เปิ้นมาเผา เฮาบ่มีความเพียรอย่างสักอย่างขี้ค้านคัดเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นขวดกาถุงพลาสติกกามันได้ขายได้ก็ขาย อันใดดีเผาก็เผาบ่เนี้ยคือเปิ้น มีความขี้ค้านบ่มีความเพียรความพยายามสักอย่างบ่ฝึกหัดนิสัยตัวเก่าเอาใจตัวว่าลงไปอย่างเงี้ยเอาไปขว้างไปเปิ้นเปิ้นเผาก็เผาบ่ได้ อย่างหน้าฝนเนี่ยมืดอึจึงจึงก็เผาบ่ได้ขี้เหงื่อก็ไปเตอกันหั่นไปกองกันหั่น เป็นเหตุที่คนอยู่ใกล้ๆขี้เหงื่อก็เดือดร้อนเหม็น มีกลิ่นเหม็นหมู่นี้เป็นต้นคือเอาบ่พยายามบ่มีความเพียรบำเพ็ญตปะอย่างที่เขาว่ามาเนี่ยเมื่อพระเจ้าแผ่นดินปฏิบัติเป็นตปะในธรรมข้อที่หกนี้หมู่เฮาก็ต้องช่วยกันว่าหมู่เฮาบ่ช่วยกันแล้วหมู่ไผ่จะช่วยบ้านไหนจะช่วยหมู่หนึ่งก็ช่วยหมู่หนึ่งหมู่สองก็ช่วยหมู่สอง หมู่ห้าก็ช่วยหมู่ห้า หมู่ห้าบ่ช่วยแล้วหมู่หนึ่งจะมาช่วยเฮาได้อย่างใดอันเนี้ยที่ตุลุงนำมาเสนอเสนอถึงวันถึงวันก็เพราะอย่างเงี้ยฮื้อแปลงอกแปลงใจเอา บ่มีไผจะมาปรับมาใหม่เฮาละ และแถมอย่างหนึ่งตัวเฮา ก็บ่เก็บบ่เคียเก็บเก็บขี้เหยื่อไว้เราไปจ้งบ้านเปิ้นแถวหิมถนนหนทางที่บ่มีคนอยู่มีกัก กล่องขี้เหยื่อเวลานี้เปิ้นมีลง จ้างรถมาเก็บคัดขยะว่าเหียบเป็นอย่างเป็นอย่าง เขาจะอยู่อย่างใดอยู่อย่างมีระเบียบ ที่ว่าเปิ้นมีศีลมีธรรมนั่นเองศีลก็คือระเบียบนั่นเองอยู่อย่างมีระเบียบบ่นอกใจผัวบ่นอกใจเมียอันนี้ก็ถือศีลละอยู่เป็นระเบียบลูกเกิดมาก็ต้องเลี้ยงจะไปจ้งเอาไปโยนให้คนอื่นก็ถูกตามศีลละระเบียบธรรมะนี่คือคำสั่งคำสอนขอฝากพี่น้องทั้งหลายไว้คิดพินิจพิจารณาอยากจะให้ ชุมนุมชนเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นโดยการช่วยกันบอกว่าปจายบอกว่าไม่ยิงบอกว่าไผ่เพิ่นมาแนะนำมาอย่างก็พยายามพิจารณาฟังเหียก่อนพ่อเหียก่อน ไปฟังนับไว้นับได้นับว่าเลือนับขัดในแยงเปิ้น เฮาเอาใจเฮาเองว่าที่เปิ้นว่าลุอำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้นอยากเมื่อใดก็เอาเมื่ออั้นเมื่อก่อนก่อนนี้บัดต้องการนี้บอกว่าอย่างไรพอต้องการจะเอาบัดเดียวบัดเดียวเนี่ย แล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ บัดเดียวนี้ตั้งหน่วยอบ อบตองค์การบริหารส่วนตำบลนี่เปิ้นเข้ากูตำบลกูตำบลเปิ้นฮื้อตำบลเฮานี่มีอย่างพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมีตะปะเนี่ยปากันทำความเพียร เผากิเลสเผาความขี้ค้านตัวเก่าเผาความมักง่ายของตัวเก่า พยายามจะไปเอาขี้เหยื่อขี้โก่งขว้างในบ้านในจองของเปิ้น เศษอาหารเศษไอ้อย่างหมู่เนี่ยมันของเป็นเศษเป็นเหลือมันใจบ่ได้เปิ้นก็บ่ต้องการเฮาก็บ่ต้องการ เฮาเอาไปขว้างบ้านเปิ้นตี้ของเปิ้นแล้วไปเดือดร้อนกัน กายไปที่หั่นก็เหม็นที่หั่น ล่าบ่ล่าตางจะเข้าวัดอย่างเข้าวัดพระธาตุจอมแตงเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้ ลองเข้าไปกำเดียวไปพอตั้งเหนือ เอาขี้เหยื่อปากันไปขว้างที่หั่นที่ไหนมันว่างๆที่ของเปิ้นเปิ้นบ่ได้อยู่เตื้อก็เอาไปขว้างให้เปิ้น การทำอย่างอันนี้มันบ่เผากิเลสตัวเก่าอย่างที่ว่าตะปะตะปะเนี่ยมันทำให้กิเลสเพิ่มขึ้นเฮาบ่ต้องการเปิ้นก็บ่ต้องการอย่างเดียวกันตึงเฮา อ่ามันมีกูอย่างกูอย่างมันมีอย่างเงี้ยอย่างที่ลุงตุลุงนำมาเสนอเนี่ยหญ้าปากคอกก็ดี หน้าที่แม่ป้าคนนั้นคิดใจว่าเอาเป็ดมาต้มกินเนี่ยก็ได้กินเป็ดยังบ่พอเสียเป็ดโดยแถมเสียเงินโดยแถม หญ้าปากคอกหญ้าปากคอกกับเอียบำเผาบำเพ็ญแต่บะตะบะเนี่ย